หุ่นเศรษฐาผู้ผลิตฝั่งชิปไว้ พูดอะไรเลยชิบหายตายทั้งพรรคโผตำรวจหลุดออกมาลมแทบจับ ชิบหายครับปากพาซวย ช่วยแบกกูที อีนางแบกต้องรีบมาแก้ตัวให้ คนจันไรผิดและชั่ว แบกมั่วชิบหาย คนของมึงมันพูดเองรับบ้างก็ได้ ไม่ใช่อะไรก็จะแบกไปนั่งเขี่ยแดดเล่นเถอะมึง อีนางแบกนั่งเขี่ยแดดเรื่องดิจิตอลทั้งเห่าหอนประหนึ่งว่าข้านั้นแน่ คนส่วนมากไม่กลัวมึงแค่ไม่อยากตอแยเสนียดแท้ๆไม่อยากพูดถึง มึงยังไม่รู้ตัวซอฟต์พาวเวอร์ของแท้นั้นอยู่ในสภา เพียงยกมือให้นายค่ะ เงินมาเลยพี่ ยกหนึ่งครั้งหลักสิบล้านได้ทันทีสสกะหรี่ทำทุกวิธีถ้ามันได้ตังค์เมื่อก่อนนั้นคนต่างชาติชอบเที่ยวไทย กินช็อปใช้แดนศรีวิไลเมืองไทยนี้ ยิ้มสยามประเทศเราเขาว่าดี มาวันนี้คนต่างกลัวยิงกันมั่วใจกลางเมือง มายุคนี้ต่างชาติมาข่าวว่าเป็นจีน มาช้อปปิ้งซื้อนักการเมืองเพื่อหนุนหลัง ยังไม่พอสวมสัญชาติเป็นพวกเรา มันเลือกเอาพวกหิวเงิน แดกกันเพลินเลยมึง ถ้าจริงใจแจกเงินสดกันไปเลย พายุหมุนที่มึงเอ่ยเคยพูดไว้ ประชาชนจะได้หายคลางแคลงใจ นี่อะไรแจกเป็นเหรียญเลี่ยงเพื่อแดกกัน ทุกวันนี้ไม่ได้คิดช่วยประชา ที่กู้มาเพราะมันหิวเงินภาษี ยุคไอ้ตู่เพื่อไทยอดอยากมา เก้า ปีตระบัดสัตว์ในครั้งนี้หวังถอนทุน